Yeah, uh เช้าเช้าเดินเข้าเซเว่นก็เจอหน้าเธออีกแล้วโอเบะยืนจะของต้องเชลทำผมเพอใจยี่เต้นตุบๆมันเบสแกเม็ดนิดฟิลเร็วๆทำหัวใจผมไม่ค่อยโอเค ยิ้มเบาๆใส่ทีหนึ่งโลกทั้งใบมันมันจะเชและยืนงงๆมือถือกาแฟแต่ใจได้ลอยไปไกลแค่เธอทักว่ารับถูกไหมแค่ผมนี่แทบลืมหายใจทำไมโคตรน่ารักแบบไม่ต้องแต่งก็โคตรจะบายอยากเจอทุกชาเลยอยากให้แต่ดีทำใจละลาย อยากจะบอกแต่ก็แบบแอบแค่นิดนึงนะไอสัตว์เดินออกมาจากร้านนะใจมันยันติดภาพเธอทั้งวัน เธอน่ารักแบบโคตรละมุนทำผมมึนทุกเช้าทุกวัน ขอให้คนนี้เจออีกนะ เจอไม่พลาดอีกแล้วให้กัน ผมแค่ชายคนธรรมดาแต่ทำผมกลายเป็นคนเคินเดินวนเซเว่นหลายรอบจนพนักงานคนดวนเริ่มเมอแต่ผมไม่สนขอให้ได้เห็นหน้าเธอสักเพลิน ให้ผมใจกรานว่าก็ยอมถ้าได้สบตาเหมือนเดิมเธอ รู้เปล่าคนนี้แบบ crush สุดในโลกเลยนะ Crush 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 อย่าเธอมองมาแป๊บเดียว หัวใจผมก็หล่นไปพื้น อย่าบอกว่าชอบนะ แต่ปากดันแข็งจนพูดไม่ลื่น ผมเลยเก็บไว้ในใจแต่ทุกเช้านี้แม่งโคตรคุ้นเธอคือเหตุผลเดียว ที่ทำให้ผมอยากเกิน Baby you so cutie แบบที่ไม่มีใคร replace เธอเดินผ่านที่ใจผมโดดมัน jumping bass Girl from seven in the morning make my whole day blaze อยากบอกว่าชอบแต่ผม still delay อยากกอดเธอสบตาอีกทีนะผมจะ say you make my morning okay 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 เธอทำให้ฉันผมโอเค Yeah กาแฟไม่ต้องเข้ม เพราะเธอทำโลกผมหวานละมุน แค่สวัสดีค่ะจากปากเธอก็เหมือนมีแสงส่องทั้งมุม ผมอยากให้เธอรู้ไว้เลยว่าเธอทำวันผมสดใสเป็นบุญ อยากเจอทุกวันไม่ให้ขาดเหมือนเป็นชาบะไกกลุ่ม จะลองทักจะดีไหมนะใจมันเต้นลั่นแบบบูมบูม ถ้าเธอยิ้มให้ผมอีกครั้งอาจกล้าชวนคุยสักซูม แต่ตอนนี้ขอแอบเขินต่อไปแบบเดิมในทุกๆรูมเช้านี้ก็ยังเขิน พรุ่งนี้ได้บำเพลินเธอมันเพลิน ทำผมเพลิน Press, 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 press. Yeah, yeah, uh.